เจริญตามสำนึกดีครับ ชื่อบ่าวนะครับ ชื่อจริงชื่อทิวากรจุมจิตครับ ชื่อทางธรรมชื่อสุขแสงพุทธครับ ปีนี้อายุ สามสิบหก ปี ก็เดิมทีเนี่ยเป็นจบการศึกษาระดับปริญญาตรีเอกภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาอังกฤษทั่วไป ปีนี้ได้มาร่วมทำกสิกรรมไร้สารพิษอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำนะครับ เป็นจิตอาสาประจำนะครับ เข้าปีที่แปดนะครับ เดิมทีเนี่ยเคยทำอาชีพครูสอน พิเศษนะครับ แล้วก็เป็นครูสอนเด็กพิเศษด้วย เป็นครูสอนพิเศษที่บ้านด้วย แล้วก็เป็นพ่อค้าขายพิซซ่าครับ แต่ก่อนก็ใช้ชีวิตที่จะแสวงหาความมั่นคงของชีวิต ว่าชีวิตเราจะมีความมั่นคงได้อย่างไร ครอบครัวเราจะมีความมั่นคงทางความเป็นอยู่เศรษฐกิจอย่างไร สุขภาพก็มีปัญหาอยู่บ้างเหมือนกันของตัวเองนะครับ แล้วก็คนในครอบครัวก็มีปัญหาเหมือนกัน ทีนี้องค์ประกอบที่สำคัญในงานครั้งนี้เนาะที่ได้พูดขึ้นมาว่าเป็นงานเพื่อฟ้าดินแต่ก่อนก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันเพื่อฟ้าดินยังไง จนได้มารู้จักกับท่านอาจารย์หมอเขียวกับพ่อครูสมณโพธิรักษ์นะครับ ก็ได้มาเรียนรู้องค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพ แล้วก็การใช้ชีวิตที่ให้เป็นประโยชน์ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น โดยมีแนวทางของ องค์ความรู้ของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พ่อพ่อหลวงได้นำทางให้ไว้ก็สอดคล้องไปด้วยกันทำให้เรารู้ว่าชีวิตที่เราเป็นไปมันเป็นความเป็นการดำเนินชีวิตที่ยุ่งยากไปเรื่อยผิดทางไปเรื่อยเพราะเราไม่ได้เจอองค์ประกอบไหนว่าเฮ้ยมันมีทางออกอื่นไหมดังนั้นองค์ประกอบที่สำคัญคือเมื่อเราเปลี่ยนความคิดชีวิตเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนได้อย่างไรเราเปลี่ยนได้เมื่อเราเจอผู้ที่เปลี่ยนความคิดมาก่อนดังนั้นผู้ที่เปลี่ยนความคิดมาก่อนคือท่านได้ไปทางนั้นมาแล้วเหมือนกันผมคิดว่างี้นะท่านเคยใช้ชีวิตที่ไปหาเงินหาทองหาความมั่นคงของชีวิตหรือหาอะไรก็ตามแล้วมันทำให้ชีวิตเรายุ่งยากมากขึ้นชีวิตเราไม่เรียบง่ายองค์ประกอบเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราเป็นโรคเป็นภัยมีความทุกข์เยอะนะว่างั้นเถอะจนว่าได้มาพบเจอกับพ่อครูกับอาจารย์หมอเขียวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ได้มาร่วมเรียนรู้โดยการปฏิบัติศีลนี่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญว่าอ๋อชีวิตที่จะเปลี่ยนได้ต้องมาปฏิบัติให้ถูกนะถูกอย่างไรก็เริ่มต้นที่ศีลในเบื้องต้นคือศีลข้อหนึ่งการลดละการกินเนื้อสัตว์และผลิตผลิตจากปันตังสักสัตว์ผลก็คือสุขภาพเราดีขึ้นและจิตใจเราดีขึ้นเศรษฐกิจเราดีขึ้นองค์ประกอบต่างๆดีขึ้นดังนั้นพอเราเจอองค์ประกอบนี้ ตอนนั้นก็เชื่อมั่นเลยว่าเอ้ยอาจารย์หมอเขียวท่านพาคนมาเป็นอย่างนี้ได้ดูแลสุขภาพได้เศรษฐกิจสังคมในครอบครัวเขามีข้อมูลว่าดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นน่ะแต่แต่ละชีวิตก็บอกว่าแต่ก่อนไปทางนู้นทุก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 กันน่ะ เราส่วนไกลมาเจอได้ท่านก็บอกว่าเขาต้องมีบุญกุศลเก่าที่เคยทำมาร่วมกันทำมาหรือลดกิเลสอะไรมาซึ่งก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่าทางนี้แหละที่จะเป็นแบบอย่างให้เราให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตเราก่อนเป็นเบื้องต้น เราก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเรามาและพอเราเปลี่ยนแปลงชีวิตเรามาเราก็ผาสุกยิ่งขึ้นคนในครอบครัวเราก็เห็นเรานะทีแรกก็มีความค้านอะไรต่างๆแต่เราปฏิบัติมาเริ่มเริ่มมากขึ้นเรามีหมู่มิตรดี สิ่งนี้ทำให้เชื่อมั่นว่าในการฟังธรรมปฏิบัติธรรมมาสอดคล้องกับที่พระพุทธเจ้าพาทำว่ามิตรดีสายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับดังนั้นแต่ก่อนเนี่ยเราทำอะไรก็เพื่อตัวเพื่อตนเพื่อเฉพาะเพื่อครอบครัวเราก็ตามแต่เราก็เบียดเบียนชีวิตเราเองในการที่แสวงหาอะไรที่เราคิดว่าเพื่อความมั่นคงแต่ในทางกลับกันพอเราลดเรื่อง กิเลสเนาะลดความอยากได้อยากมีอยากเป็นลดเรื่องการเสพสุขที่มันคิดว่าเป็นสุขจริงเนี่ยมันทำให้เราผาสุกยิ่งขึ้นนะลดโรคด้วยลดเศรษฐกิจต่างๆมันก็ดีขึ้นมาเป็นลำดับมันทำให้เรามองเพื่อคนอื่นมากขึ้นมากขึ้นองค์ประกอบนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญว่าการเปลี่ยนความคิดได้ดังนั้นคนที่จะเปลี่ยนความคิดตัวเองได้ต้องเจอผู้ที่เปลี่ยนความคิดมาก่อนดังนั้นองค์ประกอบที่สำคัญคือการได้พบสัตบุรุษ ผู้ที่พ้นทางนี้แหละที่เปลี่ยนความคิดมาก่อนแล้วก็มีหมู่มวลที่เปลี่ยนความคิดมาก่อนทำให้เกิดความเชื่อมั่นและในตัวเองก็คิดว่าองค์ประกอบนี้เป็นองค์ประกอบที่ดีที่สุดที่ทำให้เราได้มาเจอทั้งพ่อครูพ่อหลวงและ ท่านอาจารย์หมอเขียวที่พาหมู่กลุ่มมาทำสิ่งนี้แหละที่มาเปลี่ยนความคิดไปคิดที่จะเอาเพื่อตนแต่สละเพื่อคนอื่นไปเป็นลำดับทำให้ชีวิตเรามีความผาสุกชีวิตเรียบง่ายนะร่างกายเราแข็งแรงขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เรามีความผาสุกมากขึ้นไปเป็นลำดับอันนี้คือสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดที่ชีวิตจะ เรียนรู้และฝึกฝนไปก็ทำให้รู้ว่าองค์ประกอบที่ที่องค์ประกอบมาอยู่ด้วยตอนนี้ดังที่เห็นด้านหลังนี้ก็คือการทำกสิกรรมไร้สารพิษเพื่อในการใช้ดูแลสุขภาพและก็ในการเกื้อกูลแบ่งปันต่อไปก็เป็นความมั่นคงที่แท้จริงของชีวิตนอกจากกสิกรรมแล้วเราก็ได้ฟังธรรมะสนทนาธรรมฟังธรรมสนทนาธรรมแล้วก็ทบทวนธรรมแล้วก็ปฏิบัติกิจกรรมการงานแล้วอ่านกิเลสไปด้วยล้างกิเลสในตัวเรานี่แหละที่จะเป็นความมั่นคงที่สุดของชีวิตเราเพราะเราจะได้ความผาสุกจากการล้างกิเลสได้ดังนั้นก็อย่างที่หัวข้อว่าอ่านเพื่อฟ้าดินปีนี้การเปลี่ยนความคิดได้ก็จะเปลี่ยนชีวิตเราได้ผู้ที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้ก็ต้องเจอผู้ที่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดมาก่อนก็ขอบคุณทางต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์หมอเขียวพ่อครูสมณะโพธิรักษ์และพ่อหลวงที่เป็นแบบอย่างของผู้เปลี่ยนความคิดทำให้ชีวิตท่านเปลี่ยนและเปลี่ยนชีวิตเราได้ครับขอบคุณครับ สาธุครับ